ผมเจอพี่โบนี่อยู่ที่ อยู่ที่เอ่อ annual convention ครับก็ก่อนที่เจอที่เนี่ยคือไปเจอที่เอ่อ Beyond Outing ของปีที่แล้วครับก็ได้เข้าไปคุยเข้าไป ถามว่าพี่โบผมเอออย่างเงี้ยผมจะทำยังไงก็ได้จด หลายๆอย่างที่พี่มาพูดวิชาการคือดีมากครับการที่ได้ฟังวิชาการฟังวิชาการหนึ่งคนเนี่ยก็เท่ากับอ่านหนังสือหนึ่งเล่มละล่าสุดของพี่โบเนี่ยคือ เก็บเบี้ยมานะครับวันครึ่งนะครับเก็บเบี้ยมาสิบเอ็ดล้านแปดเคสโอ้โห หนึ่งวัน ที โอ ที เลยตัวตัวไปถามตัวเองถ้าเราหนึ่ง ที โอ ที แล้วต้องทำยังไงนะครับก็เลยครับได้ไปเจอพี่พี่พิธาพี่ทิวมีคนเก่งๆครับ แล้วก็ผมก็ก๊อปปี้ครับอย่างที่ผมบอกผมก๊อปปี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก๊อปปี้นะครับผมไม่ทำเองผมบอกพี่ต้าโจ้อยู่แล้วว่าผมจะเลือกก๊อปนะแล้วคราวนี้มันตรงจริตผมดังชอบพี่ต้า พี่ผมจะก๊อปปี้พี่นะทุกอย่างคือผมก๊อปหมดพี่ดูนะครับเนี่ยครับป้ายทะเบียนผมนะ กับป้ายทะเบียนพี่ต้า กพครับเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับ เหมือนกันเหมือนกันเลย บางคนบอกเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าผมเล่าให้ฟังนิดนึงครับป้ายป้ายเนี้ยเนี่ยครับป้ายสกลเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่ต้าของอุดรผมเป็นสกล วันนั้นครับมันมีประมูลป้ายครับพี่จอร์จคือคือพี่ชายพี่ต้าเนี่ยบอกว่าตั้งตั้งต้องใช้เลขนะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะเหมือนพี่ต้านะถ้าต้องจะก๊อปก็ก๊อปให้เหมือนไปเลยทุกอย่าง ก็ประมูลครับผมก็ประมูลประมูลป้ายผมก็ไม่เคยประมูลนะครับมันไม่รู้เลยต้องทำยังไงโทรหาพี่ต้าหาพี่จะทำยังไงไปสมัครแบบนี้นะแล้วก็เตรียมเตรียมพอร์ตตรงนี้ไว้ตรงนี้นะโอเคก็รอป้ายนี้ครับรอป้ายนี้ออกมาผมอ่ะ เข้าไปรอตั้งแต่เก้าโมงป้ายนี้ออกมาสี่โมงเย็น ออกสี่โมงเย็นผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงพอถึงป้ายปุ๊บเขาก็เปิดมาให้ bid ผมก็ bid bid ไป bid ไปก็ไปถึงสองหมื่นละครับก็ยัง bid มีคนเยอะอยู่พอเข้าไปถึงสามหมื่นครับเหลือผมหนึ่งคนแล้วก็มีอีกคนนึง มีแค่สองคนตอนนี้คือคนนี้ก็น่าจะรอป้ายนี้เหมือนกัน ก็ bid กับแข่งกัน bid คนละพัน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 ไปเรื่อยสี่หมื่นก็แล้วเราก็โหเชี่ยป้ายแพงขนาดนี้เลยผมก็ไม่รู้ตอนนั้นตอนนั้นเตรียมเงินไว้แค่ห้าหมื่นคิดว่าไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าปีที่แล้วมันจบที่สามกว่าบาทก็ไปเรื่อยไปเรื่อย สุดท้ายครับ พอไปถึงสี่หมื่นขึ้นไปสี่หมื่นไปถึงห้าหมื่นครับ แล้วไอ้คนประมูลก็ก็ไม่นับหนึ่งนับสองก็ไม่ถึงสามสักทีผมก็โอ้แต่แต่ตอนนั้นนะผมคิดในใจว่า ถึงห้าหมื่นแล้วอ่ะ ไม่รู้แหละ ยังไงผมก็ไปต่อ ถ้าไปถึงแสนผมก็คือถึงแสนอ่ะตอนนั้นก็ไปครับไปถึงสรุปจบที่ห้าหมื่นสามมา ก็เลยบอกพี่ต้านี่ผมได้แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ต้าแกล้งผมหรือเปล่านะครับเข้ามาบิดแข่งกับผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ตอนนั้นที่ผมได้นะผมได้มาห้าหมื่นสามตอนนั้นก็หมดตัวเลยนะนี่ครับคือผมก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์จริง วิธีอะไรที่เขาว่าทำยังไงทำไงมันถึงเป้าหมายบอกผมเลยเดี๋ยวผมทำตามเองอ่า ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างครับ เขียนเป้าหมายก่อนนอนครับสวดมนต์ สวดมนต์ทำบุญถ้าพี่ๆรู้ เอ่อมี Facebook ผมเนี่ยหรือว่า ไลน์ อย่างเงี้ยผมไปส่งบุญให้ทุกเกือบทุกวันครับหลังๆมันมันเดินทางก็เลยไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพบ่อยก็ไม่ค่อยได้เจอครับก็ได้ส่งบุญให้ทุกวันครับทำบุญทุกวันวิ่งออกกำลังกายตั้งเป้าหมายคือวิ่งเดือนละร้อยกิโลครับนะก็นี่ครับเป้าหมายที่ผมเขียนตอนนั้นนะครับตอนนั้นที่ผมเขียนคือ โค้ชผมออกวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ผมเขียนเป้าหมายนี้แต่วันที่ยี่สิบ เราออกยี่สิบห้าเดือนห้าผมเขียนเป้าหมายก่อนอีกว่าผมมา เป็น เอฟ เอ Prime นะ of the Year อันดับหนึ่งภาคประเทศไทยเนี่ยเป็นเหตุผลนะครับพี่วงครับว่าผมได้อันดับที่สิบเอ็ดนะมันมีเลขหนึ่งสองตัวนะครับมันก็เลยได้เยอะกว่าที่หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับนะก็ อ่ามีมีโค้ชละอยู่ใกล้คนสำเร็จครับทำตามคนสำเร็จปุ๊บ คราวนี้มันก็จะไม่สำเร็จ ผมถ้าเราไม่ได้มีแบรนด์ที่มันชัดเจนครับผมก็สร้างแบรนด์ตัวเองครับใน Facebook ครับพี่เป็นเป็นเพื่อนใน Facebook ผมจะเห็นเลยนะครับจะมีแค่นี้จริงๆมีคุณพ่อคุณแม่ครับมีใส่บาตรทำบุญครับแล้วก็ออกกำลังกายครับ ขายทำงานครับผู้วิชาการครับ รับรางวัลครับไปเยี่ยมลูกค้าคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายซึ่งแต่ก่อน Facebook ผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับก็ก็มีการ อัพทั่วมั่วซั่วตัวเหล่งไปหมดนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้มาคือการเขียนเนี่ยครับ การการการเขียน status พวกนี้ครับอ่าการโพสต์พวกนี้ได้มาจากพี่เอครับพี่เอตอนยี่สิบห้านะครับต้องขอบคุณพี่เอมากๆวันนั้นไปเรียนกับพี่ตัวยนะครับพอพี่ตัวยแล้วพี่ตัวยให้พี่เอมาแชร์เรื่องการเขียน การเขียนพวกนี้ผมก็ก็ก็ดูพี่เอเขียนมาว่าเออโอ้เขียนแบบนี้เออถ้าเขียนแบบนี้ก็อ่านง่ายดีนะทีละสามบรรทัดอย่างเงี้ยถ้าเราเขียนยาวมันขึ้นมันก็อาจดูไม่น่าสนใจก็ได้เขียนคอนเทนต์มาครับจนจนหลังๆครับก็มีคนแซวพี่โจก็จะชอบแซวว่า ตั้งไม่รู้ตั้งเขียนคอนเทนต์หรือเขียนคอนโดนะครับเพราะว่ามันยาวมากครับบางทีมันก็ยาวมากครับแต่ก็ผมก็ทำมาเรื่อยๆครับทำมาตลอด ทุกวันด้วยซ้ำนะครับจนบางทีพี่โทพี่ตัวก็จะบอกว่ามึงโพสอีกแล้วมึงโพสอะไรมึงโพสอีกแล้วเนี่ยแต่ผมได้ผมได้ลูกค้าแล้วก็ได้ตัวแทนจากการโพสแบบนี้ก็ก็เยอะพอสมควรนะครับเนาะอ่าก็คราวนี้ครับพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องขายนิดนึงครับก็ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งเพิ่ง เพิ่งเสนอเบี้ยแล้วก็เหลือแต่ลูกค้าตรวจสุขภาพก็คือเพื่อนผมคนข้างล่างนี่ครับกับคุณน้าข้างบนคือคุณน้า คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมทั้งสองคนตอนนี้นะครับก็ ผมเชื่อในผลิตภัณฑ์นะครับแล้วผมก็ก็โฟกัสกับมันจริงๆถ้าวันนี้เราเราเราผลิตภัณฑ์เรามันมีเยอะแยะมากมายแต่เรารักตัวไหนเราชอบตัวไหนเราก็ศึกษาตัวนั้นแต่พอมันไปปุ๊บมันได้ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วเราเสนอเราจะพูดได้ได้ชัดเจนมากๆครับถ่ายทอดได้ผมไม่ปิดบังครับวันนี้ผมคิดว่าผมมาให้ครับค้นหาปัญหาของลูกค้าให้เจอครับผมจะไม่เสนอขายก่อนผมจะถามเขาก่อนถามเขาก็ได้มีโอกาสนี่แหละครับไปเรียนพี่วิถามมาแล้วครับไปเรียนวิถามก็ ก็ได้รู้ว่าอ๋อการขายรายใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องเปิดแบบก่อนเลยนะครับที่เราถามคุยเปิดใจไปเรื่อยๆสุดท้ายเก็บ pain point ว่าอาจจะถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงอาจจะยังไม่เสนอวันนั้นนะครับก็เสนออีกวันต่อไปจนได้เจอมาเจอพี่โบอีกก็ตอกย้ำชัดเจนอีกครับว่าวันนี้สมมติเราไปเป็นลูกค้าเขาเหมือนร้านเสริมสวยเนี่ยเราเป็นลูกค้าเขาเสร็จปุ๊บ ถ้าวันนั้นลูกค้าคุยกันแล้ว อยากพูดเรื่องประกันแล้วอ่ะแต่ พี่โบก็ยังไม่เสนอนะครับก็บอกว่านัดกันเป็นวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมาในแบบในคราบของตัวแทนประกันชีวิตเข้ามาขายจะไม่ขายวันนั้นเลยนะครับโอ้มืออาชีพมากๆก็วันนั้นผม ได้เจอคุณน้าก็โชคดีครับไปวันแรกนะ ผมออกโค้ชใหม่ๆครับเสนอให้คุณน้าก็คิดว่าเฮ้ยเขาต้องซื้อช่วยเราแน่นอนเลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยเป็นน้าต้องซื้อแน่นอนเลยเสนอไปล้านสามครับตอนนั้นขายครบมากครับเพราะแบงค์เคยบอกว่าขายต้องขายนะต้องขายให้ครบนะแนบทุกอย่างเลยครับคือเล่มเดียวจบอ่ะตอนนั้นอ่ะผมจำได้เลยผมเสนอเบี้ยไปล้านสามลูกค้ากลับมาบอกส้มว่า ส้มอย่าอย่าไปบอกตั้งนะแต่ว่าอย่าให้ตั้งเนี่ยไปขายแบบนี้กับใครอีกนะ น้าก็พูดพูดแบบนี้ผมก็อ่ะไม่เป็นไรส้มก็มาแอบบอกผมว่าเออกลัวเธอเสียใจผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมมันมีแค่หน้าที่เล่าให้เขาฟังเขามีหน้าที่ตัดสินใจถ้าวันนี้เขาตัดสินใจไม่ได้แสดงว่าผมอะยังเล่าได้ไม่ดีพอ แน่นอนเพราะผมเพิ่งเข้ามาใหม่ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราศึกษาเดี๋ยวเรามีโอกาสเราค่อยได้เสนอผมก็ดูแลเขามาตลอดครับสุดท้ายล่าสุดรายของน้านี่ก็ก็เก็บแย่มาทั้งครอบครัวครับก็ประมาณเป็นล้านแล้วครับตอนนี้เนาะแล้วก็มาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งครับตอนนั้นก็ ตั้งใจครับไม่ได้คุยกับพี่ลี่แล้วตอนนั้นได้วิ่งวิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็คิดบทไปด้วยครับคิดบทไปด้วยวิ่งเสร็จปุ๊บก็มานั่งพิมพ์พิมพ์บทแล้วก็เข้าไปหาพี่ลี่บอกพี่ลี่ผม ผมเขียนบทไปวันนี้พี่ลี่ช่วยเป็นเพื่อนผมให้หน่อยเดี๋ยวผมขอ role play ให้พี่ลี่ฟังผมเล่าให้พี่ลี่ฟังเออเออก็โอเคนะพูดบทนี้ก็โอเคผมก็เตรียมไปก็ไปคุยกับเพื่อน วันที่วันที่ลูกค้าเปิดใจมากสุดเพิ่งรู้จากพี่วิธานครับบางทีเราไปมอบกรมธรรม์เนี่ยวันนั้นเรามอบเสร็จปุ๊บเราก็ไม่กล้าขายต่อแล้วเพราะเพิ่งขายเข้าไปอ่ะเราไม่กล้าขายแต่พี่วิธานบอกว่าวันที่คุณไปมอบกรมธรรม์นะคือวันที่ลูกค้าเปิดใจมากสุดแล้วคุณควรขายต่อเลยเออผมก็ผมก็เข้าไปตรงนั้นเลยจังหวะพอดีก็มอบกรมธรรม์ครับแล้วก็เลยได้ขายต่อก็คุยให้เพื่อนฟังว่าเป็นอย่างนี้นะก็ใช้บทใช้บทง่ายๆนะครับผมก็ก็ก็ก๊อปมาจากวิทยาไปแหละครับผมก็พยายามคิดแต่ไม่ให้มันเป็นบทของผมผมบอกว่า เฮ้ยวันนี้มันมีทั้งกุศโลบายอะไรหลายๆอย่างผมบอกว่าวันนี้บริษัทนะยกระดับให้เรานะเราเลื่อนเราเลื่อนมาเป็นผู้บริหารเขายกระดับให้เราดูเบี้ยประกันนะตั้งแต่หนึ่งล้านห้าล้านจนถึงสิบล้านนะแต่ของนายอ่ะเราตอนนั้นผมผมเสนอเล่มนี้ตอนมกราครับผมบอกว่าวันที่ผมส่งเรื่องของนายอ่ะ ผมมาเข้าไปที่บริษัทใหญ่แล้วผมเขาให้ดูพอร์ตลูกค้าโยนพอร์ตให้ผมยี่สิบรายแต่ผมอ่ะยังไม่มีชื่อชื่อนายอยากให้ชื่อนายเข้ามาอยู่ด้วยเลยไปหาสำนักงานใหญ่เลยคุยกับเขาเลยว่าลูกค้าผมเป็นแบบนี้เพื่อนผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้รายได้แบบล้านนู่นนี่นั่น ก็เลยขอเสนอชื่อชื่อเพื่อนเข้าไปด้วยมึงแต่มึงมีค่าความสามารถนะอย่างนี้ผมบอกว่าค่าความสามารถคนก็ไม่เท่ากันตัวมึงเองอะมีรายได้แปดสิบล้านถูกไหมอย่างน้อยต้องมีค่าคุ้มครองความสามารถมีสามเท่านะคือสองร้อยสี่สิบล้านแต่บริษัทโยนมาให้แบบสามร้อยล้านเลยสามร้อยล้านแต่ไม่ได้ให้ทำอย่างเล่มเดียวเลยนะสามร้อยล้านเราค่อยๆโตไปด้วยกันตอนนี้มึงไหวเท่าไหร่แปดสิบล้านใช่ไหมขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบล้านคือแค่ แปดแสนหรือล้านหนึ่งเท่านั้นเพื่อมาสร้างความคุ้มครองห้าสิบล้านแบบนี้ว่าโอเคไหมเนี่ยผมก็พูดประมาณนี้ครับทั่วไปแต่ว่าผมใช้ความความอินเนาะเพราะว่าในการนั่งต่อหน้าลูกค้าโอ้โหมันเหมือนเล่นหมากรุกกันเลยแบบผมก็เพิ่งรู้เลยนะครับว่ามันเป็นรายล้านรายแรกของผมผมขายเบี้ยไม่มีรายล้านเลยนะครับขายมากสุดตอนนั้นก็แค่สามแสนแต่ผมใช้เน้นเพราะผมทำเยอะได้เจอเยอะนะครับก็โชคดีครับได้ได้คุยแต่พอเราคุยเสร็จปั๊บอะเรารู้เลยว่า มันมัน มันแค่กล้าแค่กลัว มันความกล้ากับความกลัวมันมันค่อมกันนิดเดียวพูดพูดกันง่ายๆเลยถ้าวันนี้กล้าก็ไม่กลัวถ้าวันนี้กลัวก็แค่ไม่ก็ก็ไม่กล้าแค่นี้แต่พอถ้ากล้าแล้วอ่ะมันก็จะไม่กลัวเลยเนาะหลังจากนั้นผมก็ ขายแค่นี้มาได้ผมก็บอกบอกส้มว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเสนอลูกค้าวันละรายใครก็ได้รับโทรศัพท์โทรหาเลยขอเสนอเลกาซี่วันละรายวันละรายขอเล่าให้เขาฟังอย่างน้อยเราได้เล่าก็ก็ปิดมาได้ครับแต่เชื่อไหมครับว่ารายนี้ผมผมทำผมทำตัว business planner ให้เขาด้วยเพราะผมเอาตัวเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมใช้ความรู้ของที่ที่เรามีเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เพิ่งคุยกับทีมงานผมกันว่าเฮ้ยเราทำสินเชื่อมานี่ลูกค้าเราเนี่ย ผู้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะกู้เงินกับแบงก์เนี่ย เราก็แค่ไปช่วยช่วยเขาดูแลในส่วนนี้ดีไหมเนี่ยแล้วเพื่อนผมบอกว่า ผมก็เล่าให้เขาฟังว่า เอ เอ เนี่ยมันมันไปได้ถึงพันล้านเลยนะตอนนี้เป็นบริษัทเดียวที่ทำได้สูงสุดพันล้านเขาก็เล่าเป้าหมายสุดท้ายผมก็เพิ่งรู้เป้าหมายเขาวันนั้นเขาเขาอยากมีรายได้หมื่นล้าน ผมก็เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปกับกับผมเนี่ยจนถึงพันล้านเหมือนกันนั่นแหละ โชคดีมากที่เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นจุดที่เขาคิดมาตั้งนานแหละส่งต่อความมั่นคงมั่นคงแต่ไม่เคยรู้เลยว่าต้องทำไงเขาบอกว่าผมว่ามึงมาตอบโจทย์กูทุกอย่างเลยตอนนี้ผมก็อ๋อ เอาจริงเหรอเอองั้นเดี๋ยวเป็นประโยชน์ตรงนี้ให้ได้เฮ้ยมึงการที่มึงจะไปถึงพันหมื่นล้านได้เนี่ยเงินเนี่ยต้องไม่ใช่เงินแบบมึงต้องใช้เงินแบงก์เว้ยเดี๋ยวกูดูแลเนี่ยผมก็ทำ business plan ให้เขาไปเสนอกู้เงินสิบล้านเนี่ยล่าสุดเขาจะกู้อีกยี่สิบล้านเนี่ยผมก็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 ทำ business plan มึงใช้ตัวนี้นะแล้วถ้ามีลูกมีพนักงานแบงก์มาเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยคุยให้ ก็มาได้ครับ ผมอยากเล่าให้ฟังครับว่าอย่าอย่าอายที่จะบอกตัวเองว่าขายประกันนะครับวันนี้ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยนะครับเล่มนี้ครับสะสมทรัพย์ครับ สิบห้า ยี่สิบห้าครับทุนยี่สิบล้านครับ เบี้ยประกันอยู่ประมาณล้านเจ็ด ผมคุยกับน้องชายผมน้องชายผมครับ เป็นน้องที่สนิทกับผมมากครับ เรียนกับผมมา มัธยมอ่ะผมอยู่ม สี่เนี่ยผมคุมน้องมันแข่งบอลผมเป็นโค้ชน้องให้น้องมานอนบ้านผมกินข้าวผมทำข้าวให้มาขอนแก่นก็มานอนบ้านผมดูแลกันสุดท้ายได้น้องเข้ามาปุ๊บน้องได้อยากอยากกู้เงินครับอยากกู้เงินไปลงในธุรกิจพี่ผมอยากกู้เงินมาก แต่ผมจะกู้บ้านก่อนนะพี่ผมจะเอาบ้านเป็นออฟฟิศเท่าไหร่สามล้านผมไปกู้ที่ไหนเขาก็ไม่ให้ผมเลยมาเดี๋ยวพี่ทำให้ผมก็ทำให้น้องก็ผ่านอนุมัติครับน้องก็โอ้โหหลักบอกอุ้ยพี่ถ้าไม่มีพี่นะไม่ถึงวันนี้น้องตอนนี้รายได้เป็นร้อยล้านแล้ว ปีที่แล้วครับเขาอัพเขาอัพรูปเนี้ยรูปรูปเนี้ยเลย เขาบอกว่า ขอบคุณ เอ เอ ที่ดูแลเขามา ทุนยี่สิบล้านนี้ส่งต่อให้ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอก เบี้ยประกันหมื่นล้านเจ็ด ที่สำคัญครับเขาแฮชแท็กไว้เล่มนี้เป็นเล่มที่หกของบ้านแล้ว ผมก็เลยเชื่อ เฮ้ยทำไมผมไม่ไปหามาตั้งแต่แรกอ่ะผมคิดมัวแต่คิดว่าเออเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้คุยเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอค่อยขายเดี๋ยวได้เจอค่อยขาย กลับกันครับวันนี้เราไม่ขายคนอื่นก็ขายเราไม่ชวนคนอื่นก็ชวนเหมือนน้องอุ้ยครับ อยู่ Believe แปดนะครับกับพี่โจ ไปเจอน้องคนหนึ่งครับเพื่อนกันครับสนิทกันมากอยู่ เอส ซี บี ตอนนั้น ก็นัดกันกินข้าวอุ้ยก็ออกมาทำได้ปีกว่าแล้ว น้องมาเจอกันนั่งกินข้าวกันน้องก็บอกว่า เพื่อนบอกว่าเอามึงเนี่ย กูอยู่ เอ เอ นะเนี่ยกูไปอยู่ออกคนมาสามวันเนี่ยกูติด เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วนะ อุ้ยก็งง <laughs> ต้องอยู่กับใคร อยู่กับทางนี้หรออ้าวต้องไม่บอกกู น้องนั้นเพื่อนอุ้ยบอกว่าก็มึงไม่ชวนกูเออเนี่ยครับก็ก็เลยอยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับใครอีกขายไม่ได้ก็ชวนครับชวนไม่ได้ก็ขายนะครับแค่นั้นเองนะครับก็นี่ครับ คนนี้ผมบอกว่า เป็นคนหนึ่งที่ผมรีคูดยากที่สุดเลยส้มนะครับส้มกับแม่ผมไม่เคยไม่เคยเห็นด้วยนะครับว่าผมจะมาอยู่ในอาชีพนี้ยังถามผมอยู่เลยครับว่า ถ้าไม่ขายอ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าขายไม่ได้เอาอะไรกิน บอกผมไม่ขายขายไม่ได้เอาอะไรกิน ผมบอกเฮ้ยไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าต้องทำได้อ่ะให้ให้เชื่อผมได้ไหมผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมอยู่แบงก์อ่ะผมผมเจอลูกค้าวันละสองรายถูกไหมถ้าวันนี้สถิติการขายมันคือสิบต่อหนึ่งนะสิบต่อหนึ่งถูกไหมผมเจอลูกค้าวันละผมทำงานขยันมากสมมติผมเจอลูกค้าหกสิบรายต่อต่อเดือนถ้าผมว่าผมต้องขายได้ละหกรายถ้าจากสถิติถ้าหกรายเนี้ยแล้วเบี้ยไซส์มันสมมติสักห้าหมื่นเนี่ย case size ผมตอนนี้ห้าหมื่น แสดงว่าผมก็ต้องมีสามแสนถ้าวันนี้ถ้าบอกว่าขายไม่ได้แสดงว่าผมไม่ได้ทำงานผมก็คิดแค่นี้ผมบอกเขาเขาก็เชื่อสุดท้ายครับจากคนเนี้ย ก็เข้ามาอยู่กับผม เขาอยู่ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมชวนส้มได้เนี่ยผมก็ชวนใครได้แล้วตอนนี้ ตอนแรกเขาไม่ได้เห็นด้วยที่จะเข้ามานะครับก็เนี่ยครับแล้วก็มาถึงเรื่องเรื่องการการชวนนิดนึงก็ผมว่าผมมาเลือกครับผมคัดก่อนชวนเมื่อกี้ตอนที่ประชุมเมื่อกี้ได้ได้ฟังกับพี่โฟเขาพูดนะครับว่าเขาก็เลือกเลือกก่อนที่จะชวนเลือกคนคุณภาพเข้ามาในการบริหารมันจะง่ายแล้วคำพูดภาษามันจะจะคล้ายๆกันผมไม่ได้บอกว่าไม่ชวนไม่ไม่ดีนะครับชวนก็ชวนเลยนะครับแต่ว่าในในตัวผมอันนี้คือผมจะตั้งสเปคในใจผมก่อนว่าผม ออกไปหาคนที่มีฐานตลาดเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยครับพีทนะครับอันนี้ส้มนะครับไล่นะครับก้อยโบข้างล่างคือเฟิร์นอันนี้คือคนแบงค์ทั้งหมดต้องมีส้มส้มเป็นบริษัท พีทก้อยโบเฟิร์นคือคนแบงค์ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่ตึกเดียวกัน จนทุกวันนี้ ผมมีพี่ที่อยู่ตึกเดิมอะครับโทรคุยคุยก็คุยกันอยู่บอกว่าตั้งรู้ไหมเนี่ย เขาประชุมกันเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าห้ามกินข้าวกับมึงนะห้ามเข้าแบงค์นะเขาไม่ให้เข้าแบงค์เลยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเริ่มมีคนมีฐานตลาดครับมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายชัดเจนครับมีความมุ่งมั่นเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงแล้วก็มีความกตัญญูซึ่งแน่นอนครับถ้ามีฐานตลาดมันง่ายครับมันวางแผนง่ายว่าเฮ้ยฐานเขาเป็นแบบนี้เราจะวางแผนให้เขาทำยังไงคราวนี้เราก็มาคุยกันอยู่ที่เราจะทำยังไงให้ได้คุยกับลูกค้า แรงบันดาลใจครับชัดเจนแน่นอนเพราะว่าเท่านี้ทำงานโดยไม่มีแรงใจไม่มีเป้าหมายอย่างที่ผมทำตอนแรกๆก็คงสเปะสปะไม่ได้จบไม่ได้สิ้นทันทีหรอกวันนี้โฟกัสที่เป้าหมายเป้าหมายมันใหญ่เดี๋ยววิธีการมันก็ตามมาเองครับผมเลือกก่อนนะครับเลือกก่อนชวนนะครับก็สิ่งหนึ่งที่ผมทำให้ผมมาถึงวันนี้ก็ผมบอกผมเป็นคนหนึ่งที่สมมติผมต้องมีผลงานทุกเดือน ผมจะไม่ drop เรื่องงานขายผมจะเอาทั้งสองงานแต่แต่มันก็ยากนะบางทีผมก็กลัวเพื่อนน้อยใจเหมือนกันว่าเฮ้ยผมไม่ได้บางทีมันตกหล่นตรงไหนผมก็จะบอกเพื่อนผมว่าวันหนึ่งที่ที่ผมไม่น่ารักหรือว่าวันหนึ่งที่ผมหายไปช่วยช่วยบอกกระตุ้นผมหน่อยนะบางทีผมผมโฟกัสไม่ถูกนะก็ให้อยู่ด้วยกันผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นหัวหน้าหรือลูกน้องกันบอกว่าผมก็คือเพื่อนนี่แหละแต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้ขึ้นหน่วยคือผมบอกให้พี่โจช่วยพี่โจก็ก็ช่วยมาตลอดโทรหาให้คุยให้เป็นเหมือนทีมงานของพี่โจไปด้วยก็เพราะเราก็ต้องขายด้วยเราก็ต้องทำทีมด้วยตอนนั้นก็แต่ก็ผ่านมาได้นะครับปัญหาก็ก็เจอแน่นอนครับทุกคนเจอปัญหาหมดครับแต่ว่าวันนี้ปัญหาผมมันมันมันไม่ได้ใหญ่มากไงเพราะเป้าหมายผมใหญ่กว่าผมก็มองปัญหาเป็นเหมือนบันไดเนาะบางทีแต่ก่อนผมก็กลัวเหมือนกันครับปัญหาผมก็เฟดตัวเองออกผมไม่กลัวโยนให้พี่โจเลยพี่ต้าพี่ต้านี่ปัญหาตัวเองไม่มีนะครับมีแต่ปัญหาผมโยนพี่ต้าต้าช่วยเราทำยังไงพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจอปัญหา เจอมันหมดแล้วครับผมเจอมาทุกอย่างแล้วทั้งงานขายบริหารผมก็เจอมาแต่ผมสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมาโฟกัสคือเฮ้ยถ้าผมไม่เจอปัญหา แล้วผมจะโตไหมอ่ะแล้วถ้าวันนี้ทีมงานผมเจอแล้วผมตอบเขาไม่ได้เขาจะเชื่อผมไหมล่ะคราวนี้แล้วเขาแล้วความมั่นใจเขาจะอยู่ที่ไหนอ่ะเขาเลือกมาอยู่กับผมแล้วผมต้องให้ความมั่นใจเขาสิผมก็เลยเจอเลยครับปัญหาไหนผมก็พร้อมเจอตอนนี้ผมแก้ได้หมดไม่แก้ไม่ได้ก็พี่โจพี่ต้ามาช่วยผมลามไปถึงพี่ตัว ช่วยผมอีกนะพี่ตัวบอกกูไม่เอาแล้วนะกูไม่เอาปัญหาแล้วเอาอย่างอื่นบ้างความสำเร็จมาให้กูบ้างนะครับแต่ก็บอกนี้ เนาะผมผมเป็นคนหนึ่งครับที่ผมจะมีผลงานทุกทุกเดือนเพราะว่าวันนี้ถ้าผมบอกให้ทีมผมขายสิขายสิขายก็ได้กับตัวเองไงสุดท้ายอ่ะผมก็ต้องผมรู้แหละตัวผมก็ต้องมีแหละว่าเอ้า คุณก็ยังไม่ขายเลยให้ผมขายหรือหรือทำไมอ่ะคุณขายเราคุณก็ได้แบบนี้เหรอผมจะไม่ทำแบบนั้นผมจะผมทำให้เขาดูด้วยว่าผมก็ขายนะคุณก็ต้องขายขายไปด้วยกันเราก็จะโตไปด้วยกันเดี๋ยววันนึงคุณก็ต้องมีทีมผมก็ส่งต่อเนี้ยให้คุณคุณก็ต้องดูแลทีมคุณเหมือนกันนะครับก็จะมีผมนะครับตอนนั้นอยู่กับพี่โจนะก็ ก็ขออนุญาตพี่โจมาแล้วนะครับว่าผมขอแยกผลงานผมออกมาให้ดูตอนนั้นคือ ก่อนขึ้นก่อนขึ้นหน่วยมาครับเมื่อมกราเนี้ยผมแยกออกมาตอนนั้นผมมีเจ็ดโค้ช เอฟ ไอ พี ทั้งปีครับปีเมื่อกี้นี้ครับรวมกันนะครับมีเจ็ดคนนี้ครับทำไปที่แปดล้านหกครับ บี วาย ซี เฉลี่ยคือสองล้านหนึ่งนะครับก็ทำไมครับนี่ครับผมจะบอกว่าทำไมต้องเป็น เอฟ เอ Prime ทำไมต้องเป็นคนคุณภาพนะนี่คือครับคือเบี้ยเฉลี่ยนะครับของ เอฟ เอ Prime ของ Believe เจ็ด ที่แยกออกมาให้เมื่อเมื่อเมื่อเดือนปีที่แล้วนะครับเฉพาะ เอฟ เอ Prime ครับ เอฟ ไอ เอฟ ไอ พี เฉลี่ยต่อคนครับล้านหกห้าคนผมแต่เฟิร์นเนี่ยห้าแสนเพราะว่าเฟิร์นเข้ามาแค่สองเดือนตอนนั้นเฟิร์นเข้ามาแค่สองเดือนเองนะครับเฟิร์นเข้ามาพฤศจิกาธันวาสองเดือนก็ห้าแสนนอกนั้นครับหนึ่งล้านพีทหนึ่งล้านครับส้มสามล้านผมสองล้านสามเฉลี่ยตกที่ล้านหก แต่จริงๆค่าเฉลี่ยจริงๆที่ที่บริษัทกำหนดมันที่บริษัทให้มาก็คือ เบี้ยเฉลี่ยต่อคนเนี่ยคือหนึ่งล้านนะครับ ก็เลยบอกว่าแล้วมันคุยง่ายครับทำงานกันง่ายมันแต่มันก็จะมีครับจังหวะที่มัน down แต่ว่าเราก็คุยกันแล้วแล้วการจูนของของคนที่มีเป้าหมายหรือแรงบันดาลใจที่มันจะมันจะจูนกันง่ายครับดึงกลับมาง่ายครับก็ก็มีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ครับผมส่ง Next Gen สี่คน ส้มมีพีทเฟิร์นก้อยนี่นะครับอย่างนี้ก็คราวนี้มันเป็นในการของ เอฟ เอ Get เอฟ เอ ละพีทครับเนี่ยไปดูนะครับส้มตอนนี้มี เอฟ เอ Standard รอหนึ่งคนนะครับแล้วก็รอสอบ ผมมันมีสี่เนาะแล้วก็พีทเนี่ยมี Standard ออกโค้ดแล้วเรียบร้อยเข้าโครงการแล้วเรียบร้อยสองคนนะครับเป็น เอฟ เอ Get เอฟ เอ มีเฟิร์นนะเฟิร์นก็ก็รอสอบคนหนึ่งของก้อยของของก้อยน่าจะมีเพิ่มอีกเป็นสามถึงสี่คนละตอนนี้ที่ที่รออยู่ในกระบวนการ process ที่จะสอบแล้วก็ออกโค้ดนะครับเนี่ยครับก็เป็นเป็นเหตุผลที่ว่าเออทำไมสี่คนเนี้ยเขาเขาขยับมาผมก็บอกว่าผมก็โมเดลจากโจ้นะครับมาบอกเขาวันนี้แต่แต่แต่ผมก็บอกว่าเอ้ยถ้าวันนี้คุณคุณไปถึงปลายทางแล้วคุณยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะแต่วันนี้คุณได้ประสบการณ์ในการทำอย่างน้อยคุณได้เข็มที่มันฉีดวัคซีนที่ป้องกันคุณแล้วว่าเวลาทำงานกับบริหารด้วยมันเป็นแบบนี้นะก็ได้เจอก็แก้ไขกันไปครับก็ปีที่แล้วผมผมมี เฉพาะของ Believe เจ็ด มี เอ็ม ดี อาร์ ที สองคนนะครับก็เป็น Premier Advisor ทั้งสองคนเลยซึ่งซึ่งผมก็จะบอกทีมงานผมเหมือนกันว่าผมก็ถ้าถ้าเราเราทำตามตั้งแต่แบงค์นะถ้าเราทำตามนโยบายของแบงค์นะ ไม่มีเหตุผลที่เราจะ ผิดพลาดเลยเพราะว่าเขาให้กำหนดนโยบายมาเราทำแบบนี้เช่นเดียวกันครับเราอยู่ในบริษัทอยู่ใน เอ เอ เราก็บอกเออ เราก็ทำตามนโยบายของบริษัทยิ่งตอนนี้เขาเอา Vitality มากำหนดปุ๊บทุกคนต้องเป็นโกไปครับการรับรางวัลโน่นนี่นั่นผมก็บอกว่าเฮ้ยมันมันทำไม่ได้ยากนะแล้วเจอพี่จินเรียนกับพี่จินพี่นกโอ้ เขาพูดง่ายมากแล้วก็มันทำง่ายมากจริงๆมันทำง่ายมากนะพี่พงษ์เนี่ยก็เป็นเป็นโค้ช Vitality ผมเหมือนกันว่าพี่พงษ์พี่พงษ์ก็บอกผมทำอย่างนี้มันเก็บง่ายมากเลยก็ผมก็ตั้งเป้าว่าเป็น Premier Advisor ทุกปีนะครับก็อีส้มเข้ามาครับจากคนที่ไม่ไม่เคยว่า ไม่ได้ไม่ได้เอ่อ เห็นด้วยกับอาชีพนี้นะครับสุดท้ายก็เข้ามาก็แล้วก็ไปด้วยกันครับเราสร้างไปด้วยกันทั้งทีมเลยผมต้องขอบคุณทีมผมมากในปีที่แล้วนะครับว่าแล้วปีนี้เราก็มีเป้าหมายร่วมกันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับก็ขอพูดถึงพี่พี่ตัวกับพี่ลี่หน่อยแล้วกันนะครับว่าวันนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสไปที่ฝรั่งเศสนะครับก็พี่ตัวบอกว่า แกน่าจะเซอร์ไพรส์ครับการซื้อชุดเป็นชุดครอบครัวนะครับ <laughs> ชุดครอบครัว ไม่รู้ครับผมเป็นหน้ามึนครับอย่างน้อยผมบอกผมหน้ามึนนะ เมื่อปีเมื่อปีเมื่อกี้ครับตอนตอนวันที่สามสิบผมตั้งเป้าไว้ ก็อยากมี of the Year นะครับตอนนั้นก็ก็ทำกับส้มครับส้มก็อยากให้ส้มเป็น เอฟ เอ Prime เนาะ of the Year มันก็ก็แข่งกันอยู่ครับหลายหลายคนครับแต่ตอนนั้นมีโอกาสได้ที่สองที่สามเนี่ยครับแต่จังหวะนั้นผมก็ก็สู้กันมาทั้งทั้งปีครับจนสุดท้ายแบบเออเรารู้สึกแบบเออทำไมมัน จะไปก็ติดขัดโน่นนี่นั่นจนสุดท้ายมีจังหวะพอดีครับได้คุยกับพี่ตัวพอดีพี่ตัวโทรโทรก็ได้เข้าไปคุยกับพี่ตัวก็เราก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นมันเป็นอะไรตั้งเป็นไงบ้างเราก็ ร้องไห้เลยครับเราเราร้องไห้เราเราเหนื่อยมากเราเหนื่อยมากแต่เราก็เชื่อว่าทีมงานเราก็ก็เหนื่อยก็สู้กันมาทุกคนแต่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดนะบอกพี่ผมอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้พี่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ได้แน่เลย ต้องทำยังไงพี่ตัวก็บอกว่า ถ้าวันนี้ ส้มอ่ะเขาทำได้นะตั้งถ้าเขาทำได้นะเขาถือถ้วยมาให้ตั้งนะ บอกว่าตั้งอ่ะเราทำได้ละเอาถ้วยไปภาคประเทศไทยที่ตั้งอยากได้ แล้วเขาบอกตั้งว่าตั้ง ไม่ทำแล้วนะงานเนี่ยจะกลับไปทำงานเดิม อยากได้ความสำเร็จเอาไปเลยทำให้ละ เอาไหมด้วยครับโอ้ ถ้าวันนี้สิ่งที่ได้มามันไม่ได้เป็นความสุขของทีมงานตั้งเลยอะตั้งจะทำไปเพื่ออะไร ถ้วย of the Year มันก็มีไม่ไอความกระหายมันดีบอกมันดีนะแต่ว่าวันนี้ความสุขต้องมาก่อน นี่ต้องเข้าชวนเขาเข้ามาต้องบอกว่าอยากให้เขามีความสุขแต่ดันไปใส่ความกดดันให้เขามันใช่ไหมโอ้หลังจากนั้นผมก็เข้าใจนะครับผมก็บอกพี่ตัวพี่ตัวก็จะอยู่ในทุกช่วงเวลาเหมือนกันนะครับที่เป็นปัญหาแล้วก็ก็ได้กลับมาคุยกับทีมงานครับว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราเราค่อยๆไปด้วยกันมาทำแบบนี้มีอะไรเราช่วยก็บอกกันนะครับก็ผลผลิตครับนี่ครับก็เป็นเป้าหมายครับเป้าหมายในปีนี้ ของผมเองก็ก็คุยกับทีมงานเรียบร้อยครับตัวนี้ก็คือ ทำ เอฟ วาย พี ที่ยี่สิบล้านตอนนั้นโหมันเยอะจังคนบอกโอ้มันเยอะจังแต่พอพี่พี่ลองคิดดูนะครับผมตั้งเป้า เอ็ม ดี อาร์ ที เจ็ดคน เจ็ดคนเนี่ยคูณสองล้านนี่ก็สิบสี่ล้านแล้วนะครับตอนแรกผมตั้งเป้าสิบสองล้านแล้ว New เอ ดี เอ็ม ปีที่แล้วนะครับที่หนึ่ง เอฟ วาย ซี สิบเอ็ดล้านที่สอง เจ็ดล้านที่สาม เจ็ดล้านเท่ากับว่าถ้าผมตั้งแบบนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่พอเป็นเป้าหมายหลักก่อนครับตอนนี้ตั้งไปเท่านี้ก่อนปุ๊บพอวาง เอฟ วาย ซี เสร็จปุ๊บ ก็ตั้ง เอ็ม ดี อาร์ ที เจ็ดคนเจ็ดคนต้องเป็น Premier Advisor นะครับแล้วก็สามสิบ New Coach ครับยี่สิบ เอฟ เอ สิบสอง เอฟ เอ Prime ด้วยครับแล้วก็ C Next Gen นะครับก็พีทส้มก้อยเฟิร์นนะครับแต่ทุกอย่างจะตั้งอยู่ในความสุขของทีมงานเป็นหลักนะครับ เนาะ ก็นี่ครับเป็น รายได้นะครับก็ เป็นสิ่งที่ผมคุยกับพี่ต้าครับว่าผมจะทำ โมเดลนี้ นะครับก็ถ้าสมมุติ Next Gen ผมสี่คนเนี่ยเลื่อนได้ทุกคนนะครับเท่ากับว่า อ่าขึ้นสมมติเลื่อน ยู เอ็ม ทุกคนเนี่ยผมก็ไปถึง ดี ดี ได้ละตอนนี้ปีนี้ถ้าผมตั้งเป้าไว้มีผม วางไว้สามคนเนี่ยอาจจะมาไหมก็ไม่รู้แต่เชื่อว่าอาจจะ คุณถึงกันสามคนที่เข้ามาผมก็ขยับไป เอส ดี ดี ได้นะก็หาพามเพิ่มอีกสี่คนผมก็ไปถึง อี ดี ดี นะครับก็วางไว้แบบนี้ผม รายได้ผมขยับผมพยายามขยับขึ้นทุกปีนะครับทำห้าปีห้าสิบห้าล้านนะครับรวมรายได้ห้าปีนี่คือคือคุยโมเดลกับพี่ต้าไว้เป็นโมเดลตัวนี้นะครับพี่ต้า นี่ครับการเติบโตนะครับก็อย่างที่พี่ๆรู้นะครับผมตั้งเป้าไว้ แปดปีแปดปีคือ จริงๆต้องสี่สิบสองละจริงๆไม่ได้เลื่อนปีเมื่อกี้ก็มาเลื่อนปีนี้ผมตั้งเป้าไว้จะเป็นเป้าหมายผมนะครับอันนี้คือเป้าหมายผมดูอาจจะดู ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าผมจะทำนะผมว่าผมไปถึงได้เหมือนกันผมวางไว้ที่อายุสี่สิบสองครับ อี ดี ดี แปดปีอันนี้คือเป้าหมาย